เอาเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับผมและในตอนนี้ก็คือ อยากจะบอกว่า เสียงเกมมันหายไปไหนวะเนี่ยฮะกูงงมากเลย เอาละครับคุณผู้ชมแหมเรียบร้อยนะฮะไปจัดการเออปัญหาขิดขิดข้องเอ้ยไม่ใช่ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็คืออยู่ดีเสียงเกมหายซะงั้นนะคุณผู้ชมก็ก็ขอแนะนำนะครับผม map ใหม่นะฮะก็มันจะเป็น map ใหม่ก็ไม่เชิงที่จริงมันก็ใหม่แหละเนาะเพราะว่า ดูสิคุณผู้ชมดูคงจะรู้นะว่าวันนี้เราจะมาหนีอะไรนะก็คือ เราเนี่ยจะมาหนีส้วมตำรวจนะฮะที่หน้าหนึ่งเป็นตำรวจอีกหน้าหนึ่งเป็นไข่วะเนี่ยเหี้ยเราเด็กมาเป็นตำรวจได้ยังไง เพิ่งเกิดปะโถเอ้ยนะฮะแล้วก็นายมันม่วงฮะคุณผู้ชมปกติเนี่ยหน้า obby อย่างนี้นะฮะไม่มีนายมันม่วงนะแต่ว่ามีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินให้ดูนี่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 เป็นไงนี่อยู่นี่สวัสดีจ้าไอ้จ้าสวัสดีจ้า ช่วยผมเลยช่วยผมพาผมออกไปทีช่วยด้วยทุกคนนะฮะก็ สำหรับ map แบบนี้นะครับก็คือเป็น map หนีเอ่อตำรวจหัวส้วมนั่นเองนะฮะแหมพูดซ้ำไปรอบที่สองแล้วเนาะก็ เอ่อโทษทีนะฮะคุณผู้ชมพอดีติดขัด ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเริ่มเลยดีกว่านะฮะเริ่มเลยเริ่มเลยนะอยู่ดี เอ๊ะทำไมอยู่ดีถึงพูดติดขัดวะเหมือนคิดอะไรไม่ออกนะฮะคุณผู้ชมไปเริ่มเลยดีกว่า มามา อุ้ย มี easy ด้วย first person on อ๋อมีโหมดแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งแต่เราไม่เราเอามุมมองบุคคลที่สามนะคุณผู้ชม โอเค จึ๊บอ่าเรียบร้อยนะฮะ อ่ะเสียงเกม โอเคเสียงเกมหายนะคุณผู้ชมช่างแม่งแล้วไม่ทำแล้วนะฮะ อยู่เบาๆไปงี้แหละ นะฮะคุณผู้ชมโอเคเราต้องไปไหนเราต้องไปตรงนั้นโอเคสวัสดีครับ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  เฮ้ยไอ้ตำรวจถอยหน่อย ใช้หมัดต่อยประตู วู้ ก็ถือว่าเป็น map ที่ เอ้ยนะฮะคุณผู้ชมจะพูดตามตรงนะว่าไปตรงไหนก็เจอแต่ Skibidi Toilet นะฮะแถมคนทำคอนเทนต์ Skibidi Toilet นี่ ยอดวิวเยอะทุกคนเลยนะแหม ชึบเอ้ยชึบเอ้ยเอ้ยชึบ ชึบอ่านะฮะนะไปไหนต่อโอเคโดดรถด้านล่างใช่ไหม ต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะจ๊ะชึบนะฮะก็สำหรับคลิป Skibidi Toilet เนี่ยก็ เฮ้ยทำแล้วคนดูเยอะนะฮะคุณผู้ชมแหม คลิปหาส้วมเนี่ยอย่างอันล่าสุดเนี่ยก็ผมว่ายอดวิวน่าจะเพิ่มกว่านี้ได้อีกนะฮะแต่ว่าไอคลิปหาส้วมนี่ คนดูชอบนะฮะเหมือนคนดูเขาจะชอบกันนะฮะเราหนีก่อน มองไม่เห็นหรอกคุณพี่ฮ่าไปดีกว่า เฮ้ย what the hell เจ้าเห็นได้อย่างไร มีใครบ้างวะเฮ้ย นี่ตัวเอ้ย นี่เจ้า โอ้โห ที วี Man ยังโดนจับเลยนี่มึงเก่งขนาดไหนวะเนี่ยกูอยากรู้เหลือเกินฮะไอ้ตำรวจ โอ้โห ขนาด ที วี Man ยังโดนจับไปคิดดูนะไม่ใช่ ที วี Man ปกติด้วยนะ ที วี Man หลายจอ โอ้โหแสดงว่ามึงเก่งมากเลยนะเนี่ยไอ้ไอ้ตำรวจนะไอ้เก่ง เอ้ยโอ้โหตายตายตายอู้แล้วนี่หัว ที วี Man เหรอ มึงใช่จะเก่งเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะ ไอ้เจ้าตำรวจสองหัวนะฮะชึบหัวหนึ่งเป็นเด็กหัวหนึ่ง เป็นเอ่อตำรวจนะฮะ ว่าแต่ทำไมเป็นหัวเด็กวะ ไม่รู้กันโอ้ยเสียงหายโอ้ยสีดีเสียงก็หายนะฮะคุณผู้ชม โอเคแสดงว่าเราต้องเราโดดเลยเราเดือดเอ้ยติดอะไรวะ อ้าวติดอะไรอ่ะ โอ้กูต้องมาโดดตรงนี้นะโดดตรงนั้นก็ไม่ได้นะติดนะฮะต้องโดดตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมเชิบไปต่อ ต่อยหนึ่งสองสามอ้าวไป โอ้ กูถามจริง โอ้แล้วกูต้องลงไปใหม่ กดก่อนนะฮะหนึ่งสองสามไป อู้ไปแล้วครับ บอกเลยมึงเป็นส้วมมึงตามสองขาให้กูไม่ทันหรอก นะ ถึงมึงจะเก่งการระดับจับคาเม Cameraman ที วี Man แล้วก็ Speaker Man มาแล้วก็เถอะแต่เจ้าไม่มีทางชนะข้าได้เพราะข้าคือใครข้าคือชะตาที่มิอาจเลี่ยงยังไงล่ะฮ่าฮ่า นะผมถนอมน้องชายธานอสนะ จึ๊บเออนี่โอเค เดิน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  เดินไป จึ๊บจึ๊บ ด้านล่างมีอะไรครับ มีทางไปต่อยังไงล่ะนี่ เอ้าก็โผล่ห้องน้ำได้ไงห้องน้ำอยู่ใต้ดินหรือนี่ <gasps> กูเฮ้ย อุ้ยเกือบเกือบเกือบ โอเคเดี๋ยว What เฮ้ยไอ้เพื่อนโหกินผิดสำแดงมาหรือเปล่า อันนี้คืออะไรอ่ะโอ๊ตโดนแช่โดนทำเป็นหินทำไมทำเป็นหินวะ เพราะนี่ปะเนี่ย กดไปแล้วจะมีอะไรปะ น่าจะขึ้นมาให้เราซื้อของนะฮะนั่นนี่นู่น โอ้ใต้ดิน วู้ อะไรเนี่ยตำรวจหนูกับ <gasps> เชฟก็ด้วยเหรอโอ้แสดงว่ามีอะไร Skibidi Toilet นะฮะคุณผู้ชม แม่จะได้เอ้ยโอ้เกือบตกชึบ โอเคงั้นเอาโอเคงั้นเราต้องไปทางนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับเจิบ เจิบเจิบเจิบอ่ะกด ไงต่อ เสียงอะไรวะ โอเคทางนั้นโอเคไปต่อ เจิบเจิบกูว่าว่าอยู่เสียงอะไรวะนี่สวัสดีครับเจิบ ชึบไอ้เกือบตกชึบอ่ามา กดแล้วจะได้อะไรวะ เฮ้ย <gasps> โอ้ เยี่ยมมา เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ยเสียง โอ้ยกูยิ่งกลัวผีอยู่ เฮ้ยโหน้ำตาไหลแล้ว เสียงอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้โอ้ย ระวังตัวเออกูระวังอยู่แล้วล่ะ เชี่ยกูเสียงอย่างหลอนน่ะ กูขนลุกเลย โอ้ดูดิ โอ้โห อุ้ยขนลุกขนลุกจริง โอ้ โอ้ยเชี่ยแม่งตายเลยโอ้โห โอ้ยอะไรวะ โอ้ เชี่ย อุ้ยขนลุกจริงอะเนี่ย เสียงอย่างหลอนเอา อะไรวะ โดนแค่มือมึงก็แขนขาดไปสิโอ้เสียงกู ไปหมดแล้ว เคลียร์ลบไปตรงนั้นโอเค เชี่ยเสียงแม่งโคตรอย่างหลอนอย่างหลอนน่ะ หลอนจริงๆอ่ะ โห เหี้ยยก เหี้ยยกซาวประกอบให้เลยกูให้รางวัลซาวมึงเออ ซาวดี of the year นะฮะ โหดูเสียงดิ แล้วคือเสียงหินน่ะมันเหมือนกับเสียงกระดูกหักอะโอ้ น่ากลัว ไปดีกว่า แล้วนี่อะไรวะเนี่ย เชี่ย โอ้ตาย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 ไอ้เหี้ย โอ้กูกลัวซาวแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่ง เอ้ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวไอ้กากอะไรใครด่ามึงกากกูเหรอ โอเคไปได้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  โอ้ไปยี่ดีกว่าปิ้วอ้าว ทำไมอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถอยไปครับถอยไปเราพวกเดียวกันนะเราพวกเดียวกัน โอ้ยเฮียโคตรน่ากลัวเลยอะไรวะ เชี่ยน่ากลัวจัดอะ แม่งเสียงซาวคือแบบเนี้ย ไอ้เฮียเสียงอย่างหลอน หูขนลุกเลยเนี่ย ไปไปไปต่อไปต่อฮะคุณผู้ชม แล้วทำไมทุกครั้งที่กูเดินมันถึงต้องกระโดดด้วยวะเฮ้ย อย่าโดดดิอ้าว เนี่ยอย่าโดดได้ไหม เดินขึ้นแบบปกติเนี่ยมันโดดอะ เนี่ยโอ้โห โดดทำอะไรเนี่ยโอ้เซนเซอร์เซนเซอร์ นี่ เชิบ เชิบ ชึบอ่าไป เอ้ยเดี๋ยวชึบอ่าโอเคชึบชึบชึบ ชึบเอ้ยโอ มาปุ่มเนี้ยปุ่มกระโดดกดติดปุ่มเดินกดไม่ติดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยปัญหา นี่คืออะไร เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ อะไรอะ โอ้ได้ achievement โอเคโอเค นึกว่าอะไรแหมนึกว่าให้เก็บ ก็ก็ให้เก็บแหละแต่ได้ achievement นะฮะ กดโอเคหนึ่งเอากดสิ กดสิ เอากูจะกด คุณพี่ เอากดไม่ได้วะ โอ้นี่ไงกดได้ละโอเค โอ้ย เชียเสียงแม่งอย่างหล่อนกูต้องออกแล้วไว้ไหว โอ้ ตายเลยหนูเอ้ย What the hell กูกลับร่างก่อนได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โหพูดคำหยาบเยอะมากนะคำนี้โอเค อืม ชิว the fat ชา จึบ ชึบ ชึบ หนึ่งสองชึบ อืมชึบโอ้ยปรับเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันยังกลัวอยู่เลยโอ้ตาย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  นะฮะคือผมเนี่ยผมพูดเลยนะคุณผู้ชมผมแม่งเป็นคนที่แบบกลัวเรื่องสยองขวัญอะไรอย่างงี้มากๆนะฮะ ไม่ชอบฟังด้วยไม่ค่อยฟังนะฮะ หนังผียังไม่กล้าดูเลยขนาดตัวเองเรียนภาพยนตร์นะเนี่ย เฮ้ย ผมกลัวหนังผีมากๆแบบไม่ชอบอะไรที่มัน jump scare ไม่ชอบอะไรที่มันแบบสยองขวัญน่ะหนังผีผมไม่ดูนะสักเรื่องหนังไทยก็ไม่ดูแต่ถ้าเป็นหนังผีตลกอะนั่นนะดูได้นะอย่างน้อยมันก็มีความกลัวก็จริงแต่มันก็มีความฮาบ้างทางนี้ อะไรวะ ต้องกดเหรอ เปิดไม่ได้อะ อะไรอะ อย่าโกง อย่าโกง by emote คืออะไรวะ อ๋อเราสามารถโกง by emote ได้เหรอไหนลองสิ emote กดตรงไหนนะไม่รู้แล้วกูไอสัตว์เอ้ยเล่น Roblox มาตั้งนาน emote ยังไม่รู้เลยกดตรงไหน โอเคงั้นเราเปิดห้องนี้ได้ไหม อุ้ยเปิดได้ เข้าได้นี่ Peace light เอ้า Press light ไปตรงไหนอะ This way มันไปไม่ได้อะมันต้องมันต้องใช้อะไรป่ะ ผมดูเดี๋ยวผมเดินหาดูก่อนแล้วกัน บวชมันต้องมีอะไรไอ้นั่นป่ะ อะไรอะ Robux Bank มันมีอะไรต้องใช้ป่ะวะ เงินพวกนี้เหรอเวลาให้เราเดินเดินเดินเข้าไปในนี้ เดินยังไงอะ คุณพี่มันเดินเข้าไม่ได้นะเนี่ย คุณพี่ โอ้ด้านไงอยู่ด้านใน แล้วเราไปยังไงอะ โอ้โหเดี๋ยวกูไปทำให้ตัวเองตายก่อนดีกว่าอยู่ล่างนี้นานแล้วไอ้นั่น ไปละจึ๊บ เฮีย เอ้า มันไม่กลับล่างอะ กูจะติดอยู่ในร่างนี้ตลอดไปหรือโอ้ตาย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  เขาบอกให้ไปทางนี้ เออไปทางนี้ แล้วกูจะเข้าไปในนั้นยังไงล่ะคุณพี่ press like กดไลค์ เออกูรู้แล้วแต่กูจะไปเข้าข้างในอ่ะเข้ายังไง เฮ้ย โอ้ตาย เล่นมาหกร้อยกว่าวิแล้วนะฮะคุณผู้ชม อ๋อทางนี้โอ้ตายแล้วกู ตาถั่วเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมไม่เห็นได้ยังไงวะ เฮ้ย สงสัยเพราะไม่ใช่เป็นนายมันม่วงนะนี่เป็นเป็นตำรวจเด็กนะฮะก็เลยแบบไอ้นั่นนิดหนึ่งนะฮะ ติดอะไรเนี่ยเอ้ยลุกไปกูไปกดโดนตรงนี้ตลอดเลยเอ้า เฮ้ย เล่นยากเหลือเกิน สู่ชีวิตจริงๆ ชึบเอ้า โอ้ย โอ้ย กูละ เฮ้ย เล็งหน่อยชึบโอ้ย มึงจะบ้าหรือเปล่าฮะ มึงจะจะยังไงกับกูไอไอบันไดหัวหัว หัวหัวพีนัส เฮ้ย ขึ้นสิ ไหนมึงขึ้นดิอ่ะลองดิ ขึ้นได้เปล่า ขึ้นกูดูหน่อย แล้วประเด็นคือกลับร่างไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมผมทำกลับร่างไม่ได้แล้วเนี่ย นี่มันเอ้ยโอ้ได้แล้วได้แล้วโอเค โอ้ยกูเหนื่อย เอ้ยเป็นคนยักษ์ได้อะไรลองดิ เอ้ยไม่ได้ว่ะแล้วเนี่ย มันไม่ได้อ่ะผมอยากกลับไปเป็นร่างมันม่วงอ่ะเอ้า ฮะ เฮ้ยกูไม่ตายเป็นไปได้ วัด เฮ้ยมึงก็ไม่ตายเหมือนกันเหรออะไรวะเนี่ย อ้าว สุดยังไง จะบอกกูต้องไปเริ่มใหม่เนี่ยเพราะตอนนี้เราตายไม่ได้เหรอผู้ชมขึ้นยังไงก่อนตอนเนี้ย แล้วมึงขึ้นไปได้ยังไงวะเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยด้วย ขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้แล้วจะไปยังไงอะฮะเพื่อนตอน เพื่อนช่วยกูด้วยขึ้นยังไง ขึ้นยังไงเออ คือกูตกลงมาแล้วกูไม่ตายเนี่ยคืออะไรวะ ตายสิ เฮ้ยมึงไม่ตายมึงเกินไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ขึ้นยังไง โอ้ ตายเดี๋ยวบอกกูต้องไปเริ่มเล่นใหม่เนี่ยผู้ชม ขออนุญาตไปเล่นใหม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะฮะ โอ้มาฮะผู้ชมแม่กว่าจะเล่นถึง ให้ตายเถอะนะครับ โอ้นะฮะ นี่อยู่ดีก็บั๊กตกลงไปนะไม่ตายด้วยแหม สงสัยอยู่ในร่างตำรวจแล้วมัน immune นะฮะ เชิบอ่าเรียบร้อยตอนนี้ก็เปลี่ยนมาร่างปันม่วงแล้วนะครับเย่นะฮะ รู้สึกว่าอยู่ในร่างตำรวจมันไม่ใช่ตัวเรานะตอน เราตัวเจ้าของช่องต้องเป็นมันม่วงเท่านั้นนะฮะเออ เอออย่างนี้สิตายไออย่างเมื่อกี้นี่นะไม่ควรเกิดขึ้นเออเป็นแล้วทำไมแล้วทำไมไม่ตายล่ะ ชึบไปจึ๊บอ่าโอเคจึ๊บเอ้ยโอ้กูมึงนึกว่าตกแล้วโถเอ้ย จึ๊บอ่าเรียบร้อยไม่เหยียบบนหัวคนอื่นสิเอ๊มารยาทไม่มีเออเหยียบหัวคนอื่นได้อย่างไรนะฮะคุณคุณเอ่อคุณคุณคุณอ้าวอ้าวคุณแบ็คบองนะฮะแบ็คบองเอ้ยจึ๊บจึ๊บอ้าวชุดไอ้อีหาติดหาเลยเนี่ย ฮีเออ เอา อะไรวะ ชึบโอเค ชึบอ่า จึ๊บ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 เออเรียบร้อยนะฮะ ปิดวาล์วได้เลยครับ ภารกิจง่ายๆแค่ปิด What โอ้โหแล้วกูมาใหม่แต่นี่เลยละ อย่าตกนะเพื่อนถ้านายถ้าตกไปแล้วนายจะไม่ตายนายมันม่วง แล้วนายจะได้เริ่มเล่นใหม่ห้ามตกเด็ดขาดเข้าใจไหม เอ้ยอย่าอย่าตก อย่าตกเดินไปเดิน ชึบอ่าเรียบร้อยนะฮะ เฮ้ย ให้ตายเถอะ ชึบ ชึบหนึ่งดึกดึกได้ เหี้ย ยังดีที่มันมาเกิดตรงนี้นะเนี่ย ถ้าไม่เกิดตรงเมื่อกี้นี่ยุ่งเลยนะครับ อ๋อมาเกิดมาแบบนี้เลยเหรอทางนั้นเราเราก็ตายได้นะที่จริงเมื่อกี้เนี่ย โอเค ทางนี้เป็นทางลงใช่ไหมแต่ผมอยากไปทางนี้ก่อนว่ะ ไม่รู้สิอย่ารู้สึกอยากไปก่อน โอเคปิดได้ ติดติดติด ยังเดินไปไม่ได้เพราะว่าเรายังขาดอีกนะครับ ในส่วนของด้านล่างใช่ไหม โอเคขาดปิดด้านล่างนะเดี๋ยวไปปิดด้านล่างก่อน นะครับชึบ ชึบอ่า ชึบอ่าชึบเอ้ยเอ้ยไอสัตว์ แม่ ไอแมปนี้เนี่ยนะ เออแมปอื่นปุ่มกระโดดกดไม่ติดไอแมปนี้ปุ่มเดินกดไม่ติด โอ้ชีวิตกูเจอแต่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะเราต้องไปปิดวาล์วตรงไหนอีกอะอ๋อตรงนู้นตรงนู้นโอเค จึ๊บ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  วิ่งไปแบบเนิบเนิบไม่ต้องเครียด ใจเย็น เอ้ยเนี่ย เนี่ยผมขยับปุ่มเดินไม่ได้เว้ยเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้แกล้งนะแต่ว่า มันเพื่ออยากไม่ได้อะ เออปุ่มเกมอื่นปุ่มกระโดดโดดกดไม่ได้เกมนี้ แมปนี้มันปุ่มเดินเดินไม่ได้นะฮะ โอเคผมว่าอาจจะเป็นความผิดที่โทรศัพท์ผมก็ได้นะโทรศัพท์ผมอาจจะไม่ดีนะฮะ ชึบ ชึบอ่าเรียบร้อยนะฮะ โทษทีนายนายไม่มีควันแล้วนายมีแต่แก๊ส ชึบจิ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 บมันคุ้นๆนะไอ้ด่านแบบนี้เนี่ยมันเคยเห็นใน map ไหน map หนึ่งอะลืมละนะฮะ ชึบ เนี่ยใช่เลยเนี่ยมีตรงนี้แหละใช่กูจำได้เลย นะฮะ ชึบอ่าเรียบร้อย ชึบไปติดอีกเออไปต่อนะฮะ ไป cafeteria ใช่ไหมโอเคลงมาแล้วมีอะไร ไหน เอ้ยชึบ ชึบ ชึบโอ้แค่นี้ไม่ได้แดกหรอกบอกเลยนะฮะเฮ้ย หัวของ Titan Cameraman นี่นี่แก แกฆ่า Titan Cameraman งั้นหรือ ที่จริงไม่ใช่ Titan Cameraman นั่นน่าจะเป็น Cameraman ธรรมดานะฮะเดินขึ้นไปจุบจุบจุบไม่ใช่เดินดิสัตว์ปีนโอ้ตายตายตายสมองสมองไปหมดแล้วนะฮะ อะไรวะเนี่ย อะไรอะ ชึบ จึ๊บอุ้ยโอ้โหลงช่องเป๊ะพอดีปัง ไป โอ้ยังไงถึงแล้ว Skibidi Cafeteria โอเค เฮ้ยอ้าว เดี๋ยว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 เอ้า อะไรวะ กูจะเอาอาวุธจากไหนอะคุณพี่ไม่มีอาวุธด้วยเนี่ย โอเคงั้นเราต้องวิ่งไปเอาอาวุธก่อนใช่ไหม แล้วกูจะรู้ไหมอาวุธอยู่ตรงไหนเนี่ยเนี่ยมันคุ้นมากเนี่ยเหมือนเดะเลยนะฮะนั่นไงกูว่าแล้วเนี่ย map เดียวกันไอ้ map ตำรวจนั่นเลยนะฮะ Skibidi Toilet The Chef อ้าว เอ้ยเอ้ยไอหยิบปืนก่อนสิ เออ โอ้ยอย่าอย่าอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยกูต้องหันหน้าไปหามันเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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  ไม่เป็นไรเราหยิบปืนมาแล้วคุณผู้ชม เอ้ยเดี๋ยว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 เดินดิวะ ยืนให้มันยิงทำไมเนี่ย โอ้ยลื่นระวังลื่น กูจะจะล่อมันไปยังไงดีวะ เอ้ยเนี่ยมันยิงไม่ได้ไงมันหันหลังอยู่อ่ะ มือหันบาซูก้าไปด้านหลังดิ เนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันติดมันติดมันติดเดี๋ยวได้ยิงก่อนยิงก่อน โอ้ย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 เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เนี่ยโอ้โหมันยิงไม่ได้ไงมึงหันหน้าอยู่อ่ะ ดีนะแม่งไม่ไม่มี skill พิเศษมีนี่บันไลอีกเอ้ยติดเอ้ยโอ้โห กูถามจริง เออเอออย่างดีที่เลือดแม่งไม่รีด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 ี แกตายแล้ว ฮะ กูไม่เดินไม่ดงไม่เดินอะไรทั้งนั้นแหละมา กูจะยิงยืนยิงเลยนี่แหละ ก็กูหันหลังแล้วกูยิงมึงไม่โดนน่ะ อ่ะ ไม่อยู่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่ฮะ เดี๋ยวเราเดินไปไกลเลยเดินไปไกลเดินไปนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคแล้วก็ ยิง จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ย โอ้ง่ายดายซะเหลือเกินไปผู้ชม เฮ้ย ผมเคยเจอแล้วแมปอย่างเงี้ยมันคุ้นๆเหมือนเคยเจอ เออมันมันคุ้นๆในหัวแต่จำชื่อแมปไม่ได้นะฮะ เอ้า ประทานโทษคือกูไม่ได้ถือปืนอยู่นะ อะไรวะ เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวอะไรวะเนี่ยเอ้ยอยู่ดีกูวิ่งเร็ว จ้า อ้าวคุณนึกว่าติดอยู่กลางอากาศซะแล้วนะ ไปไงต่อครับไปทางนี้ใช่ไหม เออจึบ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 ขึ้นไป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  สวัสดีครับ ทางออกโอเคได้เลยนะครับอยากออกแล้วเหมือนกันนะฮะชึบ เฮ้ยโอ้โหเลเซอร์อีกอะ เอ้ยทำไมหันมามองนี่กูไม่รู้เลยเนี่ย เอ้ยจึ๊บจึ๊บเอ้ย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 โอ้เกือบเกือบเกือบ อย่าอย่าอย่า จึ๊บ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยหาหมุนทำไมอ่ะมันจะหมุนตามมันทำไมล่ะ เออนั่นแหละจึ๊บ สวัสดีครับ ผมนายมันม่วงมาแล้วครับ ถอยไปซะ อะไรอะไรก็ อะไรก็หยุดชายคนนี้ไม่อยู่แล้วไป ยกเว้นหนามนะยกเว้นหนามไว้ก่อนยกเว้นหนามนะ อะไรก็หยุดไม่อยู่ยกเว้นหนามนะฮะคุณผู้ชมหนามหยุดเราอยู่นะฮะชึบอืมชึบอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก Skibidi Toilet King ยิงดิ มี มีปืนไว้ทำห่าแล้วเรายิงเอ้า เอ้า ออกไป หนูจะฆ่าไปเอ้า เอ้ยหนีเดี๋ยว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  เอ้ยบาซูก้ามึงบังอ่ะมึงจะซูมเข้าไปทำไมเนี่ย อีห่าเห็นหน้ากูต้องการเห็นหน้ามึง โอ้โห เชี่ยกูจะจะฆ่ามึงยังไงเนี่ยกูอยากรู้แล้วเกิน เอ้ยเดี๋ยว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  กูยิงจากข้างในได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมึงยิงปืนมายังไงวะ ยิงอะไรของมึงอ่ะ บาซูก้าแท้ๆยิงได้แค่เนี้ยระยะเผาขนเนี่ย เคลื่อนที่ช้าจริงแต่ว่า มันก็โอเคงั้นเราหยุดแล้วยิง เฮ้ยโอ้โห โหเลย hitbox แม่งอย่างไกลอะไรวะ เฮ้ยมึงไม่ยิงอ่ะเอ้า โอ้โห ปืนมึงตันปะเนี่ยกูอยากรู้แล้วเกิน อะไรของมึงวะ อีห่ากูงงว่ะ hitbox มึงตันปะเนี่ยฮะ มึงเอาอะไรมายัดยัดยัดกระสุนให้มึงไม่ติดหน่อยดิ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าอย่ารีบอย่ารีบถ้ารีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่มมันพอดีนะฮะคุณผู้ชม โอเคโอเคนี่ทางนี้แหละยิง มึงยิงไปไหนวะโอ้ยตายไอ้ไอ้โอ้ยไอ้ไอ้ มึงต้องไปตัดแว่นเลยไอ้นายมันม่วง มันคือแม่งเล่นแหล่งเล่นอย่างยากดูดิเนี่ย คือแบบโอ้โหเราเรายืนใกล้ๆก็ไม่ได้เลยนะเราต้องยืนไกลๆไกลแบบไกลมากเลยเพราะ hitbox มันเนี่ยเห็นไหม hitbox มันไกลมากเว้ยคุณผู้ชมไม่ใช่แบบเดินมาแนบๆแล้วมันจะไอ้นั่นเนี่ยดูดิ คือแบบถ้าแม่งยืนอยู่ตรงนี้คือแบบ เราแบบ เนี่ยเราไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยใกล้ใกล้ขนาดเนี้ยเนี่ยเห็นไหม คือ hitbox แม่งใกล้มากใกล้แบบใกล้เลยอ่ะ เพราะเราเราเราต้อง โอเค ไม่ไม่ใช่ hitbox ใกล้ดิ hitbox มันไกลนะฮะคุณผู้ชม เนี่ย สิ่งที่ทำได้คือเราต้องยืนยิงอย่างนี้เว้ยยืนยิงไปเรื่อย โอ้ย อะไรของมึงอ่ะ มึงยิงเหี้ยอะไรเนี่ย มึงไปตัดแว่นไปนายมันม่วง มึงจะบ้าหรือเปล่าเฮ้ย ไอ้ห่า อย่าเอ้ย อย่าเข้าใกล้ เออน่ะเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วลูก เออเนี่ยคือต้องยืนนิ่งๆเว้ยคุณผู้ชม เนี่ยคือต้องคือเราต้องยืนนิ่งๆยืนยิง ถึงจะแม่นประทานโทษ โอ้ย แล้วถามหน่อยเถอะไอ้ปืนยิงผักกาดเนี่ยเอามาทำไม ไม่เอาปืนจริงๆมาวะ มึงไปปุ่มกดชักโครกไหมนะแต่ไปกดเดินไปกดด้านหลังไป เนี่ยติดที่อะไรเนี่ยมึง โอ้ย ดูดิ hitbox แม่งอย่างไกล ดูดิผู้ชม มึงบ้าปะเนี่ยฮะไม่กู โอ้ยให้กูได้เดินหน่อยเถอะ โอ้ย ไอ้ห่าหัวแดงล้อเลยอีกไอ้ ถอยไปถอยไปถอยไปก่อนถอยไปก่อน โอเคเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งใจเย็นใจเย็น อย่าอย่ารีบร้อน ไอ้ห่า เอ้ยโอ้โหไม่โดนด้วย เฮ้ย พี่เหี้ยกดกดนี่ได้ไหมเนี่ย เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน รอก่อน อย่าอย่าวู่วามเข้าใจไหม นะคุณส้วม เนี่ยโอ้โห hitbox แม่งอย่างไกล มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยใกล้ขนาดนี้เนี่ยดูดิเห็นไหม เนี่ยคือแบบไกลมากอะไกลแบบไกลเลยอะ ดูดิ ทำไมเราให้แม่งมายืนฝั่งนี้เราเราไม่เดินออกไปไม่ได้เลยเว้ยคุณผู้ชม เนี่ยต้องรอให้แม่งมายืนตรงนี้ แล้วเราเราค่อยเดินเนี่ย โอ้ ตายตายไอ้ไอ้ไอ้โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันเดินยังไม่ทันอะไรนั้นเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ยวอนพัฒนานะดูนะถ้าอยากดู feedback ไหมเนี่ย hitbox มันไกลไป hitbox มันไกลเกินไป คือแบบระยะการโจมตีของมันมันเยอะเยอะเกินอะว่าแต่มึงเอาอะไรโจมตีกูวะกูอยากรู้แล้วเกินมึงแค่เดินมาเนียบๆกูแล้วมึงก็ตายอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าตายแล้วเอ้ย เอ้ย ถามจริง โอ้โห อี สัตว์จะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วเร็วๆ โอเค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  ทีนี้ทีนี้ อีหู ไอสัตว์กูระเบิดปืนเฮี้ยนี่จริงๆไอ้ห่ามึงเอาผลไม้มายิงส้วมแล้วมึงบ้าปะเนี่ยฮะเดี๋ยวกูไม่ได้ถือยังยิงได้เลยเนี่ย เอ้า เอ้า อ๋อจบแล้วโอเค เฮ้ <sighs> ย โอ้นี่นี่นี่อุ๊ยประตูมิติไปไหนกันหนามานี่หน่อยซิ มาคุยกันหน่อย แบบนี้เหรอใช่ปะ ลองดู จึ๊บ อ้าว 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 จบไงวะ นี่คือจบแล้วเหรอ ฮะ เอออ้าว ฮะ จบไปเลย ผู้ชม ตอนนี้คือเอาตรงยังไม่เชื่อนะว่าแบบ จบแล้วเนี่ยพวก achievement ยังไม่ขึ้น จบแล้วเหรอ Skibidi Prisoner Cell แล้วประเด็นคือกูก็ยิงอยู่อย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม โอ้คุณผู้ชมก็นะฮะสำหรับใครนะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผู้ชมก็อย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับนายมันม่วงคนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า เจี๊ยบ